การขายไข่อ่ะมันก็สร้างแบรนด์ได้ ตัว branding เนี่ยจะช่วยให้ลูกค้าซื้อไข่ร้านคุณโดยไม่ต้องแบบดูเรื่องราคาที่ถูกกว่าเจ้าอื่นๆได้ แต่การสร้างแบรนด์เนี่ย มันก็สร้างได้ไม่ยาก ถ้าคุณเฉพาะเจาะจงให้ดี การที่จะสร้างแบรนด์ได้เนี่ยคุณต้องรู้สามอย่างเนี่ยให้ชัดก่อนว่าลูกค้าของคุณคือใคร เพศ แหล่งที่อยู่ สไตล์การใช้ชีวิต แต่งงานโสด มีลูก มีครอบครัวแล้ว หรือว่าแต่งงานใหม่ๆ ตรงนี้ก็ดูว่าเป็นสำคัญ คุณให้ต้องแยกไว้เลย แล้วข้อสอง คุณสมบัติอะไรที่ทำให้ลูกค้าซื้อไข่ร้านคุณบ้าง คุณภาพ คุณสมบัติความสะดวกสบาย ความเชื่อถือได้ คุณบริการดีจัดส่งถึงที่ ราคาถูก หรือความหรูหราการจัดแต่งร้าน ที่คุณทำให้ลูกค้าและลูกค้าเลือกซื้อขายร้านคุณ ส่วนข้อที่สาม ปัจจัยข้อไหนที่ทำให้ลูกค้าซื้อขายร้านคุณมากที่สุด ในส่วนเนี้ย มัน แต่ผมอยากให้คุณ ลีนเอาในส่วนที่ เหตุผลที่ราคาถูกที่สุดเนี่ย ทำเอาไว้ที่หลังสุดเลย คุณไปดูเหตุผลข้ออื่นดีกว่า การจัดร้านที่ดูดี การพูดคุยกับลูกค้าที่ลูกค้าพอใจ การ แพคเกจจิ้ง การตกแต่งร้านหรือความสดที่คุณให้ได้กว่าร้านอื่นๆ เพราะคุณไปรับไข่มาใหม่สดทุกวัน หรือการ friendly ของคุณ ปัจจัยไหนมีส่วนสำคัญในการตัดสินใจซื้อของลูกค้ามากที่สุด คุณก็เอาส่วนนั้นมาขยายให้ชัดเจน ให้ฝังลงไปในหัวของลูกค้า เมื่อคุณฝังส่วนนี้ไปในหัวของลูกค้าเนี่ย ลูกค้าจะจำร้านคุณได้ เมื่อไหร่ที่นึกถึงจะซื้อไข่เนี่ย ลูกค้าจะนึกถึงไข่ร้านคุณก่อนเสมอ แล้วก็จะจำคุณค่าที่คุณได้มอบให้เรื่องความ friendly ความสดความสะอาด เรื่องการบริการที่ดี ความรวดเร็วทันใจ การเตรียมไข่ไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอ จุดสำคัญเหล่านี้คุณเอามาขยายให้ชัดเจน แบรนด์หรือภาพจำในหัวของลูกค้าก็จะเกิดขึ้น เมื่อไหร่ที่นึกถึงการซื้อไข่ ลูกค้าก็จะแวะมาซื้อไข่ร้านคุณทันที ตรงนี้ก็จะทำให้ลูกค้าไม่สนใจเรื่องราคาเป็นหลัก แต่จะให้ความสนใจเรื่องของ branding เป็นหลักครับ วันนี้ผมไปแล้วฝากกดหัวใจและติดตามให้ด้วยนะครับ ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอกยินดีครับ